ครับสวัสดีครับผม
โฟนะคะก็รับบทเป็นเชอนะคะ ใน character ในเรื่องเนี่ย ก็จะเป็นคนจับชู้ค่ะ
เกรซพลนะครับรับบทเป็นพัดครับพัฒนาวงกาไวครับรับบทเป็นเซียนสับรางครับก็จะคอยสับรางให้เสี่ยของเราไม่ให้แบบกิ๊กเขาชนกันเลยก็จะเป็นคนกวนๆหน่อย แล้วก็พออยู่กับเชอก็จะเป็นเหมือนคู่กัดกันครับ
คุณทำว่าอะไรของคุณเนี่ย รับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เนสศิรภพครับผมก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นกัปตันครับผมกัปตันก็จะเป็นหนุ่มฐานะนิดนึงแล้วก็เหมือนกับพ่อแม่ตามใจครับผม
เจมส์สุภาพมงคลนะครับผมรับบทเป็นเฟยครับเฟยก็จะเป็นเด็กที่เป็นหัวกะทิที่สุดในชั้นเรียนแต่ด้วยความที่แบบเป็นเด็กฉลาดเกินไปอ่ะคนก็จะหมั่นไส้เป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่แบบที่จะไม่ค่อยถูกกับกัปตันครับ
ว่าสตาร์จะเลือกใคร ระหว่างกูกับมึง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบลขิมสลาพลเดชนะคะ รับบทเป็นพิงกี้ในเซียนสับรางค่ะยายพิงกี้เนี่ยก็คือจะเป็นสาวการละครที่จะโคตร react เวอร์เวอร์มากๆตลอดเวลา
เล่นใหญ่ตลอดเวลา
ไม่เคยมีตอนไหนที่น้อยเลย
ส่วนผมครับโบธนากรชินกูลนะครับรับบทเป็นจิมนะครับก็อยู่ในแก๊งปฏิบัติการเหมือนกันแต่ว่าผมจะเป็นเหมือนพี่ใหญ่หน่อยไม่ได้เชื่อในการทำงานของตัวพัดพระเอกนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
ใช่ไหมล่ะจ๊ะ
สองคนเคยมีประสบการณ์ คบซ้อนแล้วต้องสับรางไหมตั้งแต่เด็กมาเลยจนถึงปัจจุบันเคยไหมคะคบซ้อนแล้วต้องสับราง
อีกคนเชื่อที่มันหน่อย
ใช่มันมีความซวยตรงที่แบบว่า <laughs> เรา พาเขาแบบไปเดินซื้อของ เราไปเจอกับอีกคนคนหนึ่ง ใช่แต่อีกคนหนึ่งก็บอกกับเราว่าเขาอยู่บ้านนะ ส่วนเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปเดินห้างนะ แต่ก็แบบก็งงเอ้าไหนบอกว่าอยู่บ้านแล้วมาเดินห้างแล้วก็มาเจอเราอีกแต่ตอนนั้นก็แบบว่าก็ไม่ได้เจอกันเพราะว่าตอนที่เราเจอเขา เดินดูของอยู่เราก็พาอีกคนหนึ่งแบบเธอไปอีกร้านนึงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ร้ายครับร้าย
ใช่ครับ
คือของเบลมันก็ตอนมัธยมอ่ะ
เด็กๆใช่ปะ
เด็กๆอะไรเงี้ยเราก็ห้าวเนาะเราก็เหมือนแบบว่ามีคนคุยของเราอยู่แล้วเราก็แบบวัยรุ่น
เพื่อนมันเยอะนะถ้ามันเจอคนเยอะ
เรา test ว่าเราสวยหรือเปล่า
ดูเช็คดู
เช็คเรตติ้ง
เกลียดนิดนึงนะครับเมื่อกี้เกลียดนิดนึง
คนที่เราคุยด้วยอ่ะก็คืออยู่อีกโรงเรียนหนึ่งด้วยไงมันก็เลยแบบสับกันง่ายไง
ส่วนของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องตอนโตแล้วเหมือนกันครับก็คือโอ้พูดแล้วแม่งจริงจังขึ้นเลย
อยากฟังอยากฟัง
คบกับแฟนคนหนึ่งมาประมาณ 3-4 ปีแล้วคบจริงจังเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสไปต่างจังหวัดแล้วก็เหมือนเราไปเจอคนคนหนึ่งที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะไปจีบเขาหรืออะไรแต่พอเราได้คุยกับเขาด้วยความบังเอิญนะครับ กลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมคุยแล้วแบบไม่รู้จักแต่คุยได้ทุกเรื่องนั่งคุยกับเขาที่บ้านทั้งๆที่แฟนเรายังอยู่ผมนั่งคุยอย่างเงี้ยเปิดคอมนั่งคุยอย่างเงี้ยห้องจะเป็นห้องด้านหลังแฟนจะอยู่ในห้องใช่ไหมผมนั่งคุยผมก็ดูเนี่ยผ่านกันสักพักผมเห็นในกล้องทำไมประตูด้านหลังมันเปิดวะ หันไปเชี่ยเมีย แฟนผมเดินออกมา ผมปิดเลยก็คือนี่ก็คือความไม่เนียนความโง่อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบทุกอย่างพังพินาศ พังไปเลยครับ
ไม่เคยครับอันนี้พูดจริงๆคือถ้าเน็ตไม่เคยครับไม่เคยนะครับคือเน็ตอะเวลาคุยกับเน็ตอะคุยกับคนเพราะเนตรู้สึกว่าแบบมันปวดหัวพี่อันนี้พูดจริงๆไม่พูดจริงๆเพราะว่าแบบเข้าใจว่าแบบ
เรามีคนนึงเราไม่สามารถที่จะแบบ manage เวลาให้กับอีกคนนึงได้เพราะว่าคือด้วยความที่เนทก็เหมือนกับอยากอยู่ตัวเองด้วยอีกคนนึงด้วยแล้วรู้สึกว่า
เราคุยทีละคนละกันถ้าเราไม่ชอบเราก็ค่อยเลิกคุยใช่เพราะปวดหัวครับผมตอน
ไม่มีอะ
ของผมเหรอครับส่วนใหญ่ถ้ามันสับผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกครับเพราะว่ามันก็หลอกผมด้วยเหมือนกันเลยครับยิ่งคนใกล้ชิดแบบโดนหลอกมากเท่าไหร่ คนข้างนอกมันจะยิ่งดูไม่ออก
ถ้ามีแฟนแล้วจับได้ว่าแฟนตัวเองคบซ้อนจะไปต่อหรือว่าเลิก
โอ้โห
โกหกไม่ได้จริงว่ะ
โอ้โหไปต่อไปไกลมากนะหนูเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันที่เขานอกใจว่าเราแค่อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงทำแบบนั้นคือบางทีเราเข้าใจว่ามันอาจจะเหมือนแบบเหมือนชั่ววูบแบบนี้พี่โบยแหละคุยคลิกแล้วคือยังไงสุดท้ายแต่ให้เขาตัดสินใจว่า
ถึงกับหักเลย อ่ะ อ๋อเหรอ ครับ อืม ครับ
เขาหรือเราที่แบบคุณอยากจะอยู่ต่อไปอะไรเงี้ย
เจมบอกว่าไปต่อเพราะว่าคนเราควรมีโอกาสสองครั้งอะไรเงี้ยคือถ้าครั้งแรกเขาพลาดแล้วอะไรเงี้ยคือครั้งสองเราก็อยากจะดูว่าแบบคอยดูว่าเขาจะทำแบบนี้ต่อๆไปไหมอะไรเงี้ยถ้าบททำต่อก็คือจบ
มันต้องอยู่ที่ว่ามันไปเลเวลไหนแล้วอะว่าถ้าเขาแค่เริ่มคุยกันเริ่มแบบเหมือนกับว่าเขาอาจจะอยากหาอีกสีหนึ่งซึ่งเราไม่มีสีนั้นในตัวก็คงจะคุยเหมือนเบลว่าเออจะยังไงต่อเราเริ่มจับได้ว่า
อื ม
เขาอยากจะ go on จริงๆอะมันต้องคุยกันดูเนาะบางทีเราอาจจะคิดไปเองก็ได้
อืม ใช
มันอาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็ได้ก็ถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็ค่อยไปเลิกทีหลัง
่
ครั้งแรกที่เจอหรือจับได้เลยก็คือเลิกเลย แต่สุดท้ายคือถ้าเกิดเรามานั่งคุยกันมันมีเหตุและผลแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยากฟังเหตุผลเขาอะไรเงี้ยก็เป็นคนให้โอกาสคนนะคะ
มันมีเหตุผลที่สามารถไปต่อได้ด้วยเหรอ
เลยนะเรื่องของกู
ส่วนผมก็เลิกครับเพราะว่าก็ถ้าเขาไม่มีคนอื่นแล้วเขาคงไม่ได้อยากมีเราแล้วก็คงไม่รู้สึกว่าจะต้องไปต่อทำไมอะไรเงี้ยครับ
เนเลิกครับอันนี้รู้สึกว่าเขาทำอย่างนั้นเราก็ความเชื่อใจมันก็ไม่มีแล้วอันนี้รู้สึกว่าแบบเข้าใจว่าเขาสมมติถ้าเขาเลือกได้โอเคเขาก็ให้เขาเลือกไปเลยเนก็รู้สึกว่าเนก็เลือกได้เหมือนกันก็เลยแบบเลิกดีกว่าครับ
งั้นขอถามเลยว่า